หลังจากเนี้ยที่มันโดนตบมาแล้วเนี่ย มันจะยังไงต่อนะครับ
ค่ะ
ผมให้กำลังใจก่อนเลยแล้วกันนะครับ
<chuckles>
ด้วยหลัก
ให้วิธีด้วยและให้กำลังใจด้วยนะ 2 อย่างใช่ไหมคะ? <chuckles>
ล่าสุดมีคนให้ดวงมาด้วยว่าดวงโหราศาสตร์เข้ามาแล้ว
<chuckles>
<laughs> ทุกคนตรงนี้ใช้ทุกอย่างได้ใช้ไป การวิ่งของราคาตอนนี้เหมือนกระต่ายอะครับ เหมือนกระต่ายกับเต่าอะครับ
อือฮึ
วิ่งมาเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยสุดท้ายไปนอนพักนิดนึงใช่ไหมกระต่ายเนี่ยก็เหมือนกันทองก็เป็นแบบ
อืม <chuckles> นำเห่า
นอนพักนิดนึงนะครับ ให้เขาพักนิดนึงเขาเหนื่อยมาเยอะแล้ว การพักตัวแบบนี้เป็นสัญญาณที่ดี เพราะถ้าพักหายเหนื่อยแล้ว รอบต่อไปมันจะแรง แต่ผมอยากให้ถ้าเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ผมอยากให้การขึ้นครั้งต่อไปเนี่ยเป็นเหมือนเต่าคุณเอา ค่อยๆขึ้น
อืม
เราเห็น
<chuckles>
67,000 ที่ 4,400
ใช่ เราเห็น 67,000 ไปแล้ว
ที่ 4,300 ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้ามากสุดแบบบ้าๆเลยนะ ขึ้นไป 4,700
4,700 อืม
บวกไป 300 มีพอมองได้ครับ
ค่ะ
พอมอง 70,000 ได้
อ๋อ
แต่นี่ยังไม่เข็ดอีกเหรอครับ
มีโอกาสแตะ
ตลาดเนี่ย เวลาที่มันขึ้นประมาณเนี้ย
อืม
แปลกๆ แหม่งๆ เนี่ย คุณ
อืม
ต้องเตรียมใจไว้ระดับหนึ่ง แล้วผมเชื่อว่าเอาจริงแล้วคนที่อยู่ซื้อมา 60,000 ขึ้นไปนะ ผมเชื่อว่าเขาเตรียมใจมาแล้วอย่างที่ผมพูดตอนต้น แต่เราละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าดอยมันเกิดขึ้นได้แหละ
อืม อืม
แต่ว่า
อืม
อย่าไปซีเรียสมาก เพราะสถานการณ์มันดี
อืม ค่ะ
นะครับ คือแค่ประมาณนั้นเอง
อืม
ดังนั้น ตรงนี้อยากให้จำไว้ว่าภาพแบบเนี้ย ภาพที่ทุกคนมั่นใจมากเกินไป ดีมากๆเนี่ย คุณซื้อได้นะ แต่ถ้าคุณต้องรับได้ว่า
อืม ต้องรับความเสี่ยง
ใช่ 3-4 เดือนคือคิดเร็วๆเนี่ย
อืม
3-4 เดือน 2-3,000 บาท ผมพูด 2-3,000 นะ
อืม
โดนจริง 6-7,000 หนักอยู่นะครับ
อา ใช่ๆ
ดังนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยต้องรับให้ได้ แล้วถามว่าหลังจากเนี้ยที่มันโดนตบมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะยังไงต่อนะครับ
ค่ะ
ผมให้กำลังใจก่อนเลยแล้วกันนะครับ
<chuckles>
ด้วยหลัก
ให้วิธีด้วยและให้กำลังใจด้วยนะ 2 อย่างใช่ไหมคะ? <chuckles>
ล่าสุดมีคนให้ดวงมาด้วยว่าดวงโหราศาสตร์เข้ามาแล้ว
เค
<laughs> ทุกคนตรงนี้ใช้ทุกอย่างได้ใช้ไปนะครับ และแต่นี่ในด้านของหลักทางเทคนิคก่อน
อืม การลงทุนนะอา
เอาหลักพื้นฐานก่อนละกันนะครับ พื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะทุกท่าน เฟดก็ยังจะลดดอกเหมือนเดิม
อืม
สถานการณ์สงครามการค้ามันก็จะมีเรื่อยๆ หลายคนบอกว่าเนี่ยล่าสุดดีลกันแล้วนี่ ทรัมป์กับจีน
เออ ก็ดูเขาตกลงกันได้แล้วนะ
แหม 1ปีใช่ไหม
เหมือนจะ
Rare Earth
เออใช่เหมือนจะไม่ทำสงครามกันแล้วนะ
ตัวปัญหาเลยตัว AI ตัว EV ใช่ไหมครับ แต่คุณก็เห็นอะไรรู้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เริ่มสงครามการค้าตั้งแต่ประมาณกุมภาประกาศเมษา ภาษีจีนเนี่ยเดี๋ยวไป 200 เดี๋ยวไป 300 เดี๋ยวไป 100 เดี๋ยวก็ลงมา 30 ทุกอย่างคิดว่าโอเคแล้ว สักพักมา 100% ล่าสุดที่มาดีลกันได้ คุณคิดว่าทรัมป์เขาจะจบแล้วครับ ไม่
อืม
เขาประกาศชัดเจนว่าจีนคือศัตรูโดยตรง
อืม
แต่อะไรที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันได้ ยังไงก็ต้องเก็บไว้ คือผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยยังไงเนี่ยมันยังเป็นสตอรี่ที่ยังเล่นได้จนถึงปีหน้าเลย ตราบใดที่ทรัมป์ยังคุมบังเหียนอยู่
อืม อืม
ทองมันไม่แย่หรอกครับ ทองมันจะไม่แย่หรอกครับ มันจะมีจังหวะของมัน แต่ด้วยการที่มันเป็นข่าวการเมือง คุณอย่าไปคาดหวังอะไรว่า มันจะทำให้ทองดีนะ แต่คือให้มองว่าลึกๆอะ ว่าถ้ามันมา ถ้าจังหวะมันจับพลัดจับผลู มันก็เหมือนเป็นโบนัสที่เราเห็นกันเนี่ย 60,000 ไป 67,000 น่ะ ในระยะเวลาไม่ถึง2อาทิตย์
อืม
เผลอๆสัปดาห์เดียวด้วยซ้ำ
อืม
มันเร็วมาก เนี่ยครับ แต่คืออยากให้เห็นว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นหลักที่ดีอยู่ แต่โอเคการเมืองตัดไปก่อน การลดอัตราดอกเบี้ย เฟดเนี่ยล่าสุด ลดดอกเบี้ยนะ คุณสังเกตไหม ลดดอกเบี้ย ทองควรจะขึ้นดิ ทองนิ่งเลย ไม่ไปไหน หลายคน เอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าเขาเก็งกำไรมาตั้งแต่ตอนที่ผมสัมภาษณ์คุณเนาแล้ว
อืม
ตั้งแต่ 3,500 3,800 เนี่ย
รับข่าวไปแล้ว
คือเรารู้อยู่แล้วว่าลดดอกเบี้ยเนี่ย คือคนเขาเข้า คนทุกคนรู้ว่า 1 บวก 1 เท่ากับ 2 อ่ะ คุณเนา คือทุกคนรู้แบบนี้หมดนะครับ ดังนั้นเขาก็กดกันมากันหมดด้วยความมั่นใจ แล้วพอข่าวมันออกมาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ตื่นเต้นแล้วไง เพราะทุกคนรู้ว่า1บวก1เป็น2ไปแล้ว บางคนเก็บเป็น3ไปแล้วด้วยซ้ำ <laughs> แต่คือแบบมันก็จบไปแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้เป็นข่าวอะไรใหม่นะครับ แต่ในเดือนธันวาเนี่ยนะครับ มันเป็นอีกระลอกหนึ่งวันที่ 10 ธันวาของการลดดอกเนี่ย และจะเป็น ที่จะออก dot plot ในปี 2026 ด้วยในปีหน้า ตรงนี้จะเป็นข่าวใหม่ เป็น dot plot ใหม่ ข่าวใหม่นะครับ คุณอาจจะคาดหวังเหมือนเดือนตุลาได้ แล้วเดือนตุลาเฟดวันที่ 30 ที่ผ่านมาขึ้นตั้งแต่เท่าไหร่ครับ ขึ้นตั้งแต่ปลายกันยา
อืม
ดังนั้น 10 ธันวาที่กำลังจะลดดอก เขาไม่ขึ้นตอนวันที่ 10 ธันวาหรอกคุณเนา เขาก็จะเริ่มขึ้นประมาณปลายพฤศจิกา
ค่ะ
อาจจะเป็นช่วงสัปดาห์ท้ายๆของพฤศจิกา ดังนั้นถ้าเรามองใกล้ๆกันเนี่ย ก็คือมองแย่ไปเลย ตอนนี้ดูทรงดูกราฟดูพื้นฐานคุยกันได้ government shutdown ก็คงเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไม่ shutdown แล้ว
อืม
แสดงว่าในแก็ปประมาณต้นพฤศจิกาถึงกลางเนี่ย
ค่ะ
อาจจะไม่รีบขึ้น สร้างฐานหรือพักฐานได้มากกว่านี้เป็นไปได้
อืม
อันนี้ในเชิงของพื้นฐาน ในเชิงของ timing นะครับ แต่ตรงช่วงปลายจนถึงวันที่ 10 ธันวาที่มันกำลังจะลดดอกเนี่ย ผมว่าราคาจะเริ่มกลับขึ้นมานะครับหรือใครที่ติดดอยเนี่ย
อืม
ทนหน่อย 2 อาทิตย์
อืม
3 อาทิตย์ ไม่เกินนี้
อืม
พอลุ้นได้อีกรอบหนึ่ง
อืม
แล้วคุณต้องเข้าใจเหมือนการวิ่งของราคาตอนนี้เหมือนกระต่ายอะครับ
อืม
เหมือนกระต่ายกับเต่าอะครับ
อือฮึ
วิ่งมาเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยสุดท้ายไปนอน นอนพักนิดนึงใช่ไหมกระต่ายเนี่ยก็เหมือนกันทองก็เป็นแบบ
อืม <chuckles> <unintelligible>
เออนอนพักนิดนึงนะครับให้เขาพักนิดนึงเขาเหนื่อยมาเยอะแล้วคุณเฮ้ยเขาเหนื่อยผมยังถามคุณเนาเลยเอาเงินที่ไหนมาซื้อเยอะแยะขนาดนี้เงินเดือนยังไม่ออกเลยโบนัสสิ้นปียังไม่มาเอาเงินที่ไหนมาเติมนึกออกไหมดังนั้นก็ต้องให้เวลาเขาได้แบบให้อย่างนักลงทุนรายย่อยอะเงินเดี๋ยวเขาเข้ามาแต่นักลงทุนใหญ่อะรายใหญ่เขาทำเล่นแร่แปรธาตุเงินเข้ามาได้อยู่แล้วเนาะแต่เราเนี่ย
อืม <chuckles> ค่ะ อืม อืม
ยังต้องใช้เวลาเลยดังนั้นการพักตัวแบบนี้เป็นสัญญาณที่ดีเพราะถ้าพักหายเหนื่อยแล้วรอบต่อไปมันจะแรงแต่ผมอยากให้ถ้าเป็นการเปรียบเทียบนะครับผมอยากให้การขึ้นครั้งต่อไปเนี่ยเป็นเหมือนเต่าคุณเนา ค่อยๆขึ้น
อืม รักษาฐานใช่ไหมคะ
ผมอยากให้ค่อยๆใช่พอค่อยๆขึ้นแล้วเนี่ยคนก็จะค่อยๆเติมเงินเพราะรู้สึกว่าราคาไม่ได้แพงไปไม่ได้กลัวเกินไปที่จะซื้อ คนที่จะขายก็แบบรีบขายทำไมเราเคยเห็นกำไร 1,000 2,000 200-300 ไร้สาระไม่ขายหรอกราคามันก็จะมีฐานของมันขึ้นไปเรื่อยๆ
<chuckles>
ดังนั้นเนี่ย expect เลยนะขอขึ้นแบบเต่าเถอะครั้งต่อไปอะแล้วถ้าขึ้นแบบนั้นได้นะคุณเนา 5,000 อยู่ไม่ไกล แต่ถ้ามาแบบกระต่ายอีกรอบนะผมจะขายหมูเหมือนเดิมคุณเนา
อ๋อต้องวิ่งแบบเต่า
<chuckles> ผมจะขายหมูเหมือนเดิมเพราะผมกลัว
ต้องคลานแบบเต่ามันถึงจะขึ้นถึง 5,000ได้แต่ถ้าวิ่งแบบกระต่ายนี่อาจจะต้องมีทำกำไรกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่ก็มันก็จะทรงแบบเนี้ยก็คือถ้าโดนตบก็
ขึ้นไม่ยาว อืม
เนี่ยอย่างที่คุณเห็นเนี่ย นะครับประมาณนั้นก็
ค่ะ
ในพื้นฐานนะครับ ประมาณปลายพฤศจิ ประมาณสัปดาห์ท้ายของปลายพฤศจิอะครับ เนี่ยน่าสนใจเพราะมันจะเข้าสู่โหมดของการเล่นข่าวลดดอกเบี้ยแล้วคุณจะเห็นว่าข่าวเนี่ยมันจะแบบไม่ได้คือเรารู้ว่าจะทำอะไรแต่พอดีข่าวที่เขาจะออกมาเขาจะเล่นแบบใกล้ๆมันจะมีโซนของการออกข่าวเนาะก็เดี๋ยวประมาณนั้นคุณนาวว่าไงครับ
อืม ค่ะ ค่ะ งั้นแสดงว่ามีโอกาสเป็นได้สูงใช่ไหมคะว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราต้องดูว่ามันจะมีปัจจัยอะไรที่ดันให้ทองเนี่ยยืนเหนือ 4,000 ได้หรือเปล่าแต่ถ้าอยู่ประมาณเนี้ยไม่เหนือ 4,000 เนี่ยเขาก็อาจจะพักตัว เกือบทั้งเดือนพฤศจิกายนแล้วค่อยไปเริ่มขึ้นเอาช่วงปลายๆพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาขึ้น เขาเรียกมีเงินใหม่เข้ามาแล้วกันอะเริ่มมีเงินใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคนที่ตกรถตกราขายหมูแบบผมเนี่ยพูดตรงๆว่าตอนนี้เล็งอยู่แต่เรา
อืม
ประเมินได้นี่ข่าวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กราฟก็เพิ่งโดนเทมากราฟรายสัปดาห์ยังปิดแดงเลยเดี๋ยวผมเปิดกราฟเลยแล้วกันอันนี้เผื่อ
อาได้ค่ะดึงขึ้นได้เลยนะคะ
จะได้แบบเห็นชัดมากขึ้นนะครับ
อา
โอเค
น่ะเห็นแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็น ราคาไทยเนาะเดี๋ยวผมเอาตัว กราฟรายสัปดาห์แล้วกันนะครับเพื่อให้เห็นนะครับชัดๆ
เอ๊ะโปรแกรมอันนี้คือนักลงทุนทั่วไปนี่เข้าไปใน Intergo แล้วเล่นได้เลยไหมคะ
อ๋อใช่ครับคุณนาวคืออันเนี้ยนะครับในอันเนี้ยเว็บไซต์
อืม
intergo.co.th เนี่ย
โอเค
มีราคาไทยนะครับแบบ real time นะครับมีกราฟให้ดูขำๆนะเป็นทองแท่งแล้วก็ทองคำ
อา
spot เนาะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากจะดูราคาย้อนหลังนะจำไม่ได้หลับไปแล้วเฮ้ยมันขึ้นสูงเท่าไรเนี่ยคุณก็สามารถดูราคาย้อนหลังได้เอาจริงเนี่ยเห็นแบบนี้นะครับผมเคยแชร์กับคุณนาวไปแล้วว่าเป็นเครื่องมือในการลงทุนนะเพราะว่าการที่คุณรู้ว่ากรอบสูงสุดต่ำสุดเท่าไรเนี่ยคุณจะประเมินได้นะครับว่า
อืม ค่ะ เออน่าสนใจ ค่ะ อา อืม
เราซื้อแพงไปหรือเปล่าในรายวันนะใน
ค่ะ
day trade อ่ะ
โอเค
คุณซื้อแพงไปหรือเปล่าวันนี้คุณซื้อจุดใกล้สูงสุดหรือเปล่าคุณจะประเมินได้ก็
อืม ค่ะ อืม
สามารถมาใช้ได้นะครับ
อืมค่ะแท่งเขียวแท่งแดงนี่ชัดดีนะคะ
ประมาณนั้น โอเค
โอเคต่อค่ะ
ใช่ อันนี้นะครับผมให้ดูอย่างนี้อันเนี้ยกราฟรายสัปดาห์
ค่ะ
ให้คุณนาวนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9สัปดาห์ตั้งแต่เดือน โหสิงหาเลยมั้งเนี่ยที่ราคาทองคำไม่มีคำว่า
พัก
ติดลบ
<chuckles> ไม่พักตัวเลย
ไม่เห็นเลย ไม่พักตัวเลยและสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหครั้งแรกคุณเนาและครั้งแรกไม่เท่าไหร่นะครับลากขึ้นไปข้างบนนิดหน่อยด้วยแล้วก็ลงมา
อืม
อันนี้เป็นสัญญาณกลับตัวที่น่าสนใจในทางเทคนิคหมายความว่าไง
อืม
ในทางเทคนิคเนี่ยนะครับเมื่อกี้ทำไม timing ถึงสำคัญคุณเนาเพราะว่าเราจะเห็นแล้วว่าถ้าเป็นคนที่เล่นแท่งเทียนนะ แท่งเทียนนะครับ คุณเห็นแท่งกลับตัวคนที่เล่นเก่าเกมอ่ะเขาจะไม่รีบทำอะไรแต่บางคนก็จะแหย่ไปแล้วบางคนก็จะแหย่ไปนิดนึงเห็นอย่างเงี้ยก็อาจจะ
อืม
sell อาจจะ short อะไรก็ว่ากันไปแต่ในทางแท่งเทียนจริงอ่ะเขาจะรอแท่งนี้ครับแท่งสัปดาห์นี่แหละแท่งสัปดาห์ที่จะปิดเดือนนี่แหละว่าเขาจะปิดแดงเป็นแท่ง confirm หรือเปล่าหรือสุดท้ายแล้วนะครับเขาจะดีดกลับมาได้เป็นแท่งสีเขียว
อืม อืม
โอเคแต่เราเอาเคสที่อย่าไปมองเคสสวยไปก่อนแล้วกันเพราะว่าราคามันดูแบบไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่มองเคสที่แย่ไปก่อนสมมุติว่าสัปดาห์นี้ปิดแดงล่ะ สัปดาห์นี้นะวันที่31ปิดติดลบปิดแดงมันคือแท่ง confirm ใช่ไหมคุณเนาหมายความว่าในสัปดาห์ต้นเดือนสัปดาห์หน้าเนี่ยยังไงภาพทองจะไม่ดีเลยครับ
ค่ะ
จะแบบไม่ดีเลย นะครับ นั่นหมายความว่า ในระดับสัปดาห์เนี่ยนะครับคุณอาจจะงัวเงียงวงเงียอยู่สักสัปดาห์หนึ่ง นะครับซึ่งเป็นสัปดาห์ที่เราจะไม่ทำอะไรสำหรับฝั่งซื้อสมมุตินะครับ และสัปดาห์หน้าเราจะมาลุ้นอีกทีว่าจะมีแท่งกลับตัวหรือเปล่า จะดูซิว่าจะลงต่อแบบนี้
อืม
หรือจะมีแท่งกลับตัวแรงซื้อหรือไม่
อืม อืม
นะครับอันนี้เป็นเคสที่ดีที่สุดแล้วมันจะเป๊ะกับไทม์ไลน์พอดีนะฮะถ้าสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤศจิกาเนี่ยเริ่มชะลอเริ่มมีแท่งกลับตัว
อืม
เราจะซื้อเลยไหมไม่ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันเพิ่งลงมาเราจะรอเหมือนกันครับคุณเนาเราจะรอแท่ง confirm อีกสัปดาห์หนึ่งเราต้องรอให้มันมีแท่งแบบนี้ขึ้นมาก่อน เพื่อชัวร์แล้วว่าโอเคเข้ามา
อืม อืม
นึกออกไหม แล้วสัปดาห์ต่อไปเนี่ยเราค่อยหาจังหวะย่อซื้อนั่นหมายความว่าในการรอในทางเทคนิคเนี่ยอันนี้คือจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะคุณเนา
ค่ะ
<laughs>
<chuckles>
เราเป็นการคาดการณ์เฉยๆว่าถ้าเจอประมาณนี้จะทำยังไงนะครับ
ค่ะ อา
เราจะใช้เวลาประมาณทั้งหมด3สัปดาห์
ค่ะ
สมมุติว่าสัปดาห์นี้ปิดติดลบนะ3 สัปดาห์ก็ตกไปที่ประมาณวันที่15พฤศจิกาค่อยมาดูครับว่า
อือฮึ อืมอืม
ทองคำมันอยู่ในภาพแบบไหน มันจะลงต่อเป็นแดงๆแดงๆไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณได้ภาพกลับตัวเนี่ยคุณรออีกสักประมาณนี้
อืม
คือเจอแท่งกลับตัวปั๊บรออีกสัปดาห์หนึ่งถ้าสัปดาห์นั้น confirm เหมือนกันครับ
อืม อืม
ซื้อได้เลยหรือรอย่อซื้อ
อืม
แต่ในกรณีนี้คือเรามองแย่ระดับหนึ่งไม่ได้แย่มากนะถ้าเรามองบวกอะ
อืม ค่ะ
สมมุติตอนนี้ เริ่มเห็นแล้วเริ่มมายืน 4,000 เหรียญแล้วใช่ไหมคุณเนา จะทำยังไงให้ทองมันหวือหวาไปมากกว่านี้ เห็นแดงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตีกลับให้เป็นแท่งเขียวสิที่ 4,100 ประมาณ30เหรียญถ้าจะทำให้มันราคาเป็นสีเขียวนะครับ ปิดเหนือ 4,100 ขึ้นไป นะฮะ ถ้าปิดเหนือ
ค่ะ
4,100 ขึ้นไปเนี่ยราคากราฟทางเทคนิครายสัปดาห์จะเป็นสีเขียว และคนที่เห็นว่าเอ้าคุณ แท่งกลับตัวไม่ทำงานนี่ แล้วเริ่มดีดกลับเข้ามาโซน 4,100 4,000 แล้วสัปดาห์หน้าก็สามารถเป็นไงครับก็สามารถ
ยกขึ้นได้เลยนะคะเป็นบวก
ยกขึ้นได้ครับ
โอเค
ดังนั้น
คราวนี้ลุยได้เลย
ลุยได้ สำหรับคนที่ รอ จะซื้อคนที่ขายหมูคนที่ตกรถ ลุยได้คุณเอาแต่สำหรับคนที่ติดดอย
โอเค โอเค
ยังไม่ต้องทำอะไรมากนะครับยังไม่ต้องทำอะไรมากแต่เอาจริงแล้วสามารถซื้อได้แต่คือมันขึ้นอยู่ว่าพอร์ตของคุณแบบเต็มเอียดแค่ไหนแล้วไงถ้าเต็มแบบจัดแล้วอ่ะคุณซื้อราคานี้ไปไม่ทำให้พอร์ตคุณดีขึ้นนะ
อา อืม ค่ะ
เผลอๆเพิ่มความเสี่ยงให้อีกที่จริงแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเดือนพฤศจิกายนนี่แหละคุณเนา
อา
เดือนนี้เป็นเดือนค่อนข้างตัดสินเลยนะ
ค่ะ
ว่าเขาจะ โดยเฉพาะช่วงปลายเนี่ยเขาจะมีแรงซื้อกลับมาไหม ถ้าเราเห็นเดือนพฤศจิกาเนี่ย
อืม
เป็นเขียวเป็นบวกเมื่อไหร่นะครับเดือนธันวาเฟดรอ คริสต์มาสเอฟเฟกต์รอ January effect เดือนมกราก็รอผมมองว่า เราอาจจะเห็น new high ได้แต่ถามว่า new high เนี่ยมันจะไปเกินนั่นไหมผมว่า พูดยากมากคุณเนา แต่ผมมองว่า 5,000 เนี่ยมันก็จะเวอร์เกินไป หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าตุลาปิดอย่างเงี้ย 4,000 แล้วพฤศจิกาแบบมาจากไหนไม่รู้เลยนะคุณเนาขึ้นไป 4,400 อีกรอบนึงเนี่ย เดือนธันวาผมก็ให้ค่าเฉลี่ยตอนนี้ค่าเฉลี่ยรายเดือนมันอยู่ที่ประมาณ250เหรียญ
อืม
คือวิ่งขึ้นลงแรงๆได้ประมาณ250 ผมให้เลยนะเพราะว่าตอนนี้มันดูเป็นแท่งที่แบบมันต้องการเนื้อมากกว่านี้ในเดือนพฤศจิกาผมให้ที่สูงสุดเนี่ย
อืม อืม อืม
4,400 บวกไปอีก250ประมาณ 4,700 ไม่เกิน
อืม อืม
ประมาณนี้ 4,700 เหรียญแบบอันนี้คือเคสดีมากเลยนะคุณเนาเคสดีคือแบบ
อืม
โอ้พฤศจิกาย่อไปแล้วนะแดงไปแล้วแล้วดีดกลับขึ้นมาเป็นเขียวเดือนธันวารันต่อยาวๆเนี่ยผมให้ประมาณ 4,700 นะครับไม่น่าจะไปมากกว่านี้แต่ว่าอย่างที่บอก
ค่ะ อืม อืม ต้องไปดูพฤศจิกาอีก
4,000 ใช่
เนาะ
4,000 เดือนตุลาเนี่ยผมก็คิดว่า
อืม
4,000 ก็น่าจะพอแล้ว บวกไปอีก400ไม่งั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ คุณ เหรอคะ
ครับ
คุณไหคิดว่าอะไรถ้ามองกันในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยอะไรที่มันจะเป็นตัวดึงขึ้น ได้บ้างคะเพราะว่า ธันวาเขาก็จะมีประชุมเฟดอีกรอบนึง แต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็ถูกดับฝันไปเรียบร้อยแล้วคุณพาเวลบอกว่าก็อย่าไปคิดว่ามันจะคือลดดอกเบี้ยอัตโนมัติในเดือนธันวาอีกนะ ก่อนหน้านี้เขาคิดว่ามันจะลดอีก2ครั้งคือเดือนตุลากับธันวาแต่คุณโจมพาเวลเพิ่งจะดับฝันไปเนี่ย ของการประชุมล่าสุดแล้วมันจะเหลืออะไรอีกฮะแล้วก็จีนกับสหรัฐก็เหมือนเขาจะตกลงกันได้อีก ก็ดูมันไม่ค่อยมีเหตุผลอะไรแล้วเนาะที่แบบว่าจะมา
อืม
ทำให้ขึ้นไปได้ที่
อ๋อ
4,700 <chuckles> กำลังถามว่าไอ้ 4,700 ที่มันจะขึ้นไปได้เนี่ยมันจะมาจากอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นพื้นฐานนะเพราะอันนี้ดูด้านเทคนิคไง
4,700ใช่ไหม
แต่ทีนี้ถ้าพื้นฐานเนี่ยพอมีเห็นไหมคะ
คือที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า dot plot ในปีหน้านั่นแหละคุณเนา dot plot ของเฟดในปีหน้านั่นแหละว่าจะเป็นยังไงคือตอนนี้มันก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเฟดก็บอกว่า
อืม
shutdown ก็ไม่เห็นตัวเลขแล้ว Non-Farm ยังไม่เห็นเลยตัวเลขการจ้างงานเป็นยังไงเพิ่งเห็นเงินเฟ้อไปซึ่งเงินเฟ้อก็ลดด้วยนะครับแต่สิ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือว่าทุกคนมองไม่เห็นภาพเลยว่าทองมันจะขึ้นต่อไปได้ยังไง แล้วมันก็เลยเป็นที่มาที่คุณจะได้เห็นว่าโฟลของสาขาฝั่งซื้อเนี่ยก็หายไปเช่นกัน
อืม
นะครับ
อืม
คือผมมองว่าจังหวะนี้ที่จริงแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ แบบนี้เป็นจังหวะที่น่าสะสม เพราะว่าตลาดเนี่ย ไม่ได้โลภ แล้วกลัวมากกว่าเดิมด้วย แล้วดูไม่มีพื้นฐานอะไรด้วยซ้ำ
อืม
นะครับแต่จริงแล้วพื้นฐานมันมีอยู่แล้วแหละ นะครับก็คือสงครามการค้าที่คุณว่าจบเนี่ยมันก็ต่อไปเรื่อยเดี๋ยวเงินเฟ้อในอนาคตมันก็จะดีดอยู่ดีนู่นนี่นั่นนะครับแล้วทองในเมื่อเฟดยังอยู่ในภาคของการลดอัตราดอกเบี้ยอยู่เงินเฟ้อดีดขึ้นเนี่ยทองมันก็จะชอบ
ค่ะ ไม่จบ
แต่ถ้าเฟดบอกว่าจะเริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่เงินเฟ้อที่สูงขึ้นจะเป็นสิ่งที่แย่กับทองคำมากๆเพราะเขาจะมองว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้น นะครับ คือยังมองว่าในภาพของพื้นฐานในปี 2026 เนี่ย ผมมองว่าไม่น่ามีปัญหา นะครับสำหรับตัวทองคำประมาณนี้คุณนาวคือเรามองข้ามช็อตไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะด้วยเหตุการณ์ใดๆก็ตามนะครับโอเคช่วงนี้มันน่ากลัว ราคาอาจจะแพงไป
ค่ะ
แต่ถ้าให้ย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วเราก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าที่ตอนเนี้ย
อืม
ไม่มีข่าวดีเลยคุณเนาก็ตอนสัมภาษณ์อยู่ก็มันก็ไม่ได้มีข่าวดีอะไรมีแค่กำลังจะลดดอกเบี้ยในเดือน กันยานะไม่รู้จะลดหรือเปล่า เรายังแค่รู้ตอนนั้นอยู่
อืม
เนี่ยข่าวก็เป็นอย่างนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับ
อืม เออ
เราไม่มีความโลภไม่มีความกลัวมีแต่ความกลัวด้วยความโลภก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตอนเนี้ยมีแต่ความกลัวนะครับ
ค่ะ เออ ใช่
ผมเลยมองว่า คุณอาจจะเจอสักเดือนนึงเนี่ยที่เขาพักฐานก็สักพฤศจิกาเนี่ยอาจจะนิ่งๆไม่ได้อะไรเนี่ยถ้าคุณเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยมันคือเป็นโซนของการสะสมนะแต่โซนเนี้ยอย่างที่ผมบอกคุณเอาไปมันไม่ใช่โซนของการแบบซื้อปุ๊บแล้วมันขึ้นได้เลยนะ
อืม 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 อ๋อไม่ใช่โซนเก็งกำไร
เพราะโลภมาสุด ใช่ครับโลภสุดกลัวสุดเนี่ยมันจะไม่ได้รีบขึ้นขนาดนั้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยค่อยๆสะสมไปผมว่าเป็นราคาที่คุณเนาคิดง่ายๆนะครับ
อืม
67,000 เนี่ยลงมา
ค่ะ
60,000 ลงมา 59,000 10% นะคุณเนา ผมลืมเอาตัวเลขมาให้ดูนะครับโดยเฉลี่ยแล้วทองคำเนี่ย
ค่ะใช่ ค่ะ
ย่อเฉลี่ยประมาณ 17% 15% แล้วช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับไอ้17เนี่ยช่วงแรกๆที่มันสูงๆอ่ะค่าเฉลี่ยสูงช่วงแรกๆช่วงหลังๆนี่ย่อกันแบบ
ค่ะ อืม
8% 9% 10% ซึ่งมันค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้แล้วเนี่ยคือ 10% แล้ว คือในด้านของราคาเนี่ย
อืม
ด้านราคาอย่างเดียวไม่เอา timing นะไม่เอาเข้าแล้วปุ๊บรวยปั๊บไม่เอางั้นนะครับด้านราคาเนี่ยคนที่จะสะสมเพิ่มคนที่ไม่ได้ซื้ออะไรมาเนี่ยจังหวะเนี้ยค่อยๆทยอยสะสมเนี่ยผมว่าเป็นราคาที่ดี นะครับ
อืมค่ะ
แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะฐานมันยืนได้นะถึงแม้ธันวาอาจจะไม่ขึ้นนะธันวาคุณนาวบอกว่าเอ้ยดับฝันนู่นนี่นั่นเฟดก็อาจจะไม่มีdot plot อะไรในเดือน 2026 โอเคมันอาจจะ sideway มันอาจจะนิ่งๆราคาอาจจะลงเรื่อยๆแต่ถ้ามันเริ่มยืนฐานแบบเริ่ม 3,800 3,900 ยืนฐานได้เนี่ยคุณภาพแบบนี้เลยครับ
ค่ะ
ภาพเหมือน3เดือนที่แล้วแบบเนี้ย
อืม
ถ้าเขายืนแบบนี้ได้นะ
อา โอเค
เดี๋ยวมันก็จะหาจังหวะเวลาขึ้นได้เอง
ค่ะ
คนที่ติดดอย
อา อืม
อย่างที่บอกไปมันอาจจะไม่รีบขึ้นไอ้ที่ผมให้ว่าเดือนธันวาขึ้นเนี่ยคือ
ค่ะ
best case แบบมากๆกับเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าสัปดาห์นี้ปิด 4,100 ได้ก็อาจจะกลับไปได้โลภอีกครั้งนึงอันนี้ก็ best มากๆแต่ถ้าเรามองแย่จริงๆเนี่ย
อืม อืม
ก็เนี่ยคุณนับไปดิ 1 2 3ประมาณ
ซึมยาว
2-3 เดือนน่ะแต่ว่า
อืม
พอ 2-3 เดือนพอเราไปวัดจากทางสถิติที่มองว่า มกรากุมภาเนี่ยส่วนมากทองคำ7ใน10นะครับถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ7ใน10เดือนมกรา
ค่ะ
January Effect เนี่ย7ใน10คือขึ้น ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่3ที่4หรือเปล่าที่มันไม่ขึ้นไม่ทราบ
อืม อืม
แต่โดยปกติ7ใน10นะครับในรอบ10ปีนะ ก็หมายความว่า
อืม
มันก็ไม่น่าจะนานขนาดนั้น
อืม
ถ้าราคาทองมันจะพักก็คงไม่ข้ามมกรากุมภาไปถ้าข้ามมกรากุมภาแล้วไม่ขึ้นอันนี้อันตรายแล้ว ดังนั้นน่ะผมเลยมองว่ามันยังมีระยะเวลาให้เรารอคอยอยู่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะอาทีนี้ถ้าคิดเป็นบาทล่ะคะ
ประมาณนั้นคุณเนา
คุณฮายคิดเป็นบาท 70,000 ปีนี้ได้เห็นไหมหรือจะลงไปต่ำกว่า60,000ถ้าสัมพันธ์กับค่าหมื่น
70,000 เราเห็น 67,000
70,000ปีนี้ได้เห็นไหม
เราเห็น
<chuckles>
67,000 ที่ 4,400
ใช่เราเห็น 67,000 ไปแล้ว
ที่ 4,300 ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้ามากสุดแบบบ้าๆเลยนะ ขึ้นไป 4,700
4,700อืม
บวกไป 300 มีพอมองได้ครับ
ค่ะ
พอมอง 70,000 ได้
อ๋อมีโอกาสแตะ
แต่นี่ยังไม่เข็ดอีกเหรอครับเนี่ย <laughs> นี่ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
<chuckles> ยังไม่เข็ด
นี่มันตบมาให้คุณแล้วนะ อุ๊ย อย่าไปรีบมองมันขึ้นเนี่ย
เออ
70,000 น่ะมาอยู่แล้ว แต่ปีนี้หรือเปล่าเนี่ย
เออ
คือมันต้องรอดูว่าพฤศจิกาเนี่ยมันได้ขนาดไหนคุณเนาแต่แบบ
เออ
<chuckles> ชอบจริงครับเพิ่งโดนตบมาหมาดๆ
<chuckles>
7,000 บาทนะครับ ตอนนี้จะให้ขึ้นไป
17,000
10,000 นะครับ เป็นไปได้ เดือนธันวาเป็นไปได้
อา
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าธันวาเนี่ยมีลดดอก มีคริสต์มาส มี January Effect
อา
มีตรุษจีนอีกตอนเดือนมกราแล้วคือถ้าคนเขามองข้ามช็อตไปว่า เอ้ยลดดอกก็มีอ่ะเดี๋ยวเฟด dot plot ไม่รู้จะยังไง เดี๋ยวเมื่อกี้มี QT จะลด QT แล้วต่อไป QE หรือเปล่า ถ้าภาพเนี้ยมันเริ่มมาแล้วราคามันเริ่มนิ่ง
อืม
เริ่มพักแล้วอ่ะเขาอาจจะเริ่มกลับเข้ามาใหม่อีกรอบ แล้วเขาเห็นแล้วว่าธันวามกรากุมภาดูสวยงาม เขาอาจจะรีบเก็บตั้งแต่เนี่ยพฤศจิกาขอราคาดีๆหน่อย อาจจะ 3,900 3,800 อะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าราคาดีเมื่อไหร่ผมมองว่า มันมีโอกาสที่โฟมันจะไหลกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง